เออวันนี้ไม่มีใครอยู่หรอวะเนี่ยโอ้ยก็ดีเหมือนกันแบบเนี้ยเงียบเออเอ้ย
ใจ <laughs> นี่แค่นี้ก็ตกใจแล้วเนี่ยตกใจความหล่อของฉันนะครับ
เออ นี่นายฉันว่ามันจะมากเกินไปแล้วเลย
มากเกินไปตรงไหนก็แค่มาจ๊ะเอ๋ไม่เคยเล่นเหรอเล่นจ๊ะเอ๋ตอนเด็กๆอ่ะ
นี่นายเป็นบ้าหรือเปล่าฮะไปโรงพยาบาลไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปไปให้หมอตรวจสมองหน่อยหน่อยดิว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าฮะ
อุ้ยไม่ต้องเป็นห่วงกันหรอกนะแค่ได้อยู่ใกล้ๆกันก็มีความสุขแล้วแหละไม่ต้องเป็นห่วงถึงขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้เป็นห่วงเว้ยแต่ฉันจะพานายไปให้หมอตรวจหน่อยว่านายเป็นโรคจิตหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคจิตจริงๆจะได้ไม่ต้องออกมาอยู่ข้างนอกเข้าไปอยู่โรงพยาบาลบ้าไปจะได้ไม่เป็นภาระคนอื่น
ไอ้นี่จะด่าฉันอะไรขนาดนั้นวะทำเป็นเรื่องใหญ่จริงจังเลยขนาดนั้นวะเนี่ย
นี่ นายไม่รู้อ่ะทั้งชีวิตเนี้ยฉันไม่เคยกลัวเลยนะเว้ยนอกจากผีและฉันไม่ชอบที่สุดเลยมันเล่นแบบทำให้ฉันตกใจแบบเนี้ย
โอ้ยจะอะไรนักหนาว่าตกใจนิดๆหน่อยๆลูกคุณหนูแบบนายนี่มันรับไม่ได้เลยเหรอ
มันไม่เกี่ยวหรอกเว้ยว่าฉันจะเป็นลูกใครจะเป็นยังไงอ่ะมันเกี่ยวกับการที่ถ้านายจะแกล้งใครสักคนหนึ่งก็ควรจะคิดดูให้ดีก่อนว่ามันมากเกินไปไหม
เออฉันก็แค่อยากให้นายจะสนุกสนุกด้วยเฉยๆอะอย่าอย่าคิดมากดิ
สนุกของนายแต่มันไม่ได้สนุกสำหรับคนอื่นเว้ย
เออนี่งั้นฉันขอโทษนะต่อไปฉันจะไม่แกล้งนายอีกแล้วฉันสัญญา
นายอย่ามาสัญญากับสิ่งที่นายไม่มีวันทำได้เลย
ฉันทำได้ดิจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากแกล้งนายหรอกนะฉันอยากที่จะ
ไม่อยากฟังเว้ย
อย่าทำอย่างนี้ ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้
รับโปรโมททุกอย่างนะครับทุกคนไม่ว่าจะโปรโมทเฟซ ไอ จี แฟนเพจ YouTube แอปต่างๆเกมต่างๆสินค้าต่างๆรับโปรโมททุกอย่างราคาก็แสนถูกสามารถติดต่อทาง add ไลน์มาได้เลยนะครับผม ไลน์ nnext เจ็ดเก้า ทักมาเลยครับ
สุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับ
เออให้ อ่ะเอ้าตัวเอง
นี่แกจะไปไหนเนี่ย
อ๋อจะไปหาเอที่บ้านมันหน่อยอะตัวเองเห็นมันบอกมีเรื่องเครียดอะไรไม่รู้อยากจะปรึกษา
ฮะ ก็บอกให้มันมาที่บ้านเราดิ
เออคือว่ามันดูเครียดๆอะตัวเองฟังจากเสียงมันแล้วเขาก็เลยเป็นห่วงมันก็เลยบอกมันว่าเดี๋ยวเขาจะไปหามันที่บ้านอะ
หืม จะไปหาเพื่อนที่บ้าน แกว่างมากเหรอฮะ
เออ เขาก็หุงข้าวไว้แล้วนะแล้วก็กวาดบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ซักผ้าเขาก็ใส่เครื่องไปแล้วแหละเดี๋ยวไปหาเอแป๊บเดียวกลับมาเดี๋ยวเขากลับมาตากนะตัวเอง
ทำไมแกไม่ทำให้เรียบร้อยก่อน
เออ คือว่าเขาก็ซักไว้แล้วเดี๋ยวเขากลับมาตากเอง
นี่ มีความรับผิดชอบหน่อยได้ไหมฮะ
เออ คือ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ไปเฝ้าร้านแทนฉันด้วย ฉันมีนัดไปทำเล็บกับเพื่อน
เออแต่แต่ว่าไอไอเอมันกำลังเครียดอยู่นะตัวเองเขาอยากแค่จะไปปลอบใจมันเฉยๆอ่ะ
นี่ ระหว่างเพื่อนกับเมีย แกเลือกอะไรฮะ แกทำงานทุกวัน หยุดแค่อาทิตย์ละวันเอง ก็มีแค่วันหยุดของแกนี่แหละ แกก็ไปเฝ้าร้านแทนฉัน ให้ฉันได้ไปเที่ยวบ้างดิ
แต่ว่าเขาก็ทำงานทุกวันวันนี้ตัวเองไม่คิดให้เขาได้พักบ้างเหรอ
เอาก็ถ้าแกอยากพักแกก็พักอยู่บ้านดิ พักอยู่ร้านดิ แกจะออกไปข้างนอกทำไมล่ะ
คือการพักมันก็มีหลายรูปแบบนะตัวเอง
อย่าเลย ข้ออ้างต่างหาก
ตัวเองเขาว่ามันมากเกินไปแล้วว่ะ
มากเกินไป มากเกินไปยังไงฮะ
เขาเข้าใจนะเว้ยว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างอะและเขาเข้าใจว่าเขาต้องพยายามอดทนแล้วก็ยอมตัวเองเพื่อให้ครอบครัวของเรามีความสุขแต่ว่าบางทีอะมันก็เหนื่อยเกินไปกับตัวเองกรอบที่ตัวเองตีไว้ให้เขาอะมันแคบจนเขาอึดอัดมากอะ
ฮะ ถ้าแกไม่อยากอยู่กับฉันอ่ะ แกก็ไปดิ
ไม่ใช่เขาไม่อยากอยู่กับตัวเองนะแต่ที่ตรงเนี้ยเขาอยู่ไม่ไหวจริงๆ
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน ถึงเวลายอมรับความจริง
เอานี่เป็นอะไรมาล่ะ ทำไมถึงดูเครียดๆจังอะลูก
คือมีเรื่องเครียดๆกับรูมเมทที่ห้องหน่อยอะครับคุณป้า
ทำไมอะเล่าให้ป้าฟังสิ ถ้าจำไม่ผิดอะหนูอยู่ห้องเดียวกับไอเอใช่ไหม
เออใช่ครับป้าคนนั้นแหละครับ
ไอเอมันไปทำอะไรให้หนูเครียดล่ะ แต่จากที่ป้าดูแล้ว จากที่ป้ารู้จักมาตั้งหลายปี ไอเอมันก็เป็นคนดีอยู่นะ
อย่างอื่นก็ดีนะครับป้าแต่ว่าติดที่เอเขาชอบแกล้งนี่ดิ
โอ้ยไอเด็กคนนี้มันก็นิสัยแบบนี้แหละ ไอตอนที่มันย้ายมาใหม่ๆตอนปีหนึ่งอะนะ มันมากินร้านป้าครั้งแรก มันก็แกล้งป้า เอาแมลงสาบปลอมเนี่ยซ่อนไว้ข้างหลังมันแล้วก็แอบเอามาใส่มือป้า ป้าตกใจร้านแทบแตกแน่ตอนนั้นอะ
แต่บางทีการที่เขาแกล้งเยอะๆแบบนี้เราก็ไม่ได้สนุกด้วยทุกครั้งนี่ครับป้า
นี่เชื่อป้าเถอะนะ เอมันไม่ได้อยากแกล้งใครขนาดนั้นหรอก มันแค่เป็นวิธีการเข้าหาคนแบบฉบับเอมันน่ะ
เข้าหาคนด้วยการไปแกล้งเขาเนี่ยเหรอครับป้า
อืมมันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกหรอกนะ แต่มันก็เป็นวิธีของคนบางคนน่ะ แต่ป้าว่านะ เอเขาอะต้องชอบหนู แล้วก็จะหาวิธีมาคุยกับหนูไงล่ะ
ไม่ใช่หรอกครับเขาจะชอบผมได้ไงเขาแกล้งผมซะขนาดนั้นน่ะ
นี่ไม่รู้อะไร เออะมันเรียนจบตั้งนานแล้ว แต่มันอะก็ยังจะอยู่ห้องกับหนู แค่นี้ก็ชัดเจนแล้ว
ฮะฮะอะไรนะครับป้า
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ป้าบอกหนูว่าให้มากินข้าวฟรีได้ จริงๆอ่ะป้าไม่ได้ให้กินฟรีหรอก
อ่ะเอ้า
จริงๆแล้วเอให้ป้าบอกหนูแบบนั้น ความจริงแล้วเอมันจ่ายตังค์ให้หนูตลอดเลย
ฮะ
สรุปยังไง
แกไปสืบมาจากแม่บ้านที่เคยเลี้ยงลูกชายของฉันหรือยังว่าสรุปแล้วไอ้เจ้านั่นน่ะมันเกลียดอะไรบ้าง
เออผมไปสืบมาแล้วครับแต่ผมแค่สงสัยว่าลูกพี่เป็นพ่อของคุณหนูแท้ๆลูกพี่ไม่รู้เหรอครับว่าคุณหนูชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร
เอ้ยแล้วแกจะมาหยอนฉันทำไมเนี่ยฉันบอกให้แกไปสืบก็ไปสืบมาเถอะนะ
เออพ่อภาษาอะไรวะเนี่ย
อะ
เออ <laughs> คือคือว่าแม่บ้านคนเก่าที่เคยเลี้ยงคุณหนูมาเขาบอกว่าคุณหนูอะกลัวแค่สิ่งเดียวครับในโลกนี้
สิ่งเดียวและสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรกันเล่า
คุณหนูอะกลัวผีครับ
ฮะกลัวอะไรนะโอ้ยไปกลัวทำไมล่ะสิ่งนั้นนะมันของจะดีออกนะ
เอ่อนายท่านครับผีครับผี
อ๋ออ๋ออ๋อผีเหรอเว้ยแก่แล้วเว้ยหูตึงได้ยินเป็นอย่างอื่นเมื่อกี้ตกใจหมดโอ้ยจะไปกลัวทำไมสิ่งนั้นน่ะมันเป็นของดีออกนะใช่ไหม
อ่าครับครับครับลูกพี่
โอเค ถ้าในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันน่ากลัวผีที่สุดถ้าอย่างนั้นก็เอาของที่มันกลัวยัดเข้าไปในห้องที่มันอยู่มันจะได้ไม่มีที่อยู่แล้วก็กลับบ้าน
เอ่อหมายถึงยังไงเหรอครับ
เฮ้ยฉันต้องอธิบายเลยเนี่ยฉันให้แกไปทำเนี่ยก็ได้หลอกผีลูกชายของฉันให้มันกลัวไม่อยากอยู่ห้องห้องนั้น
เออแต่ว่าทำแบบนั้นเดี๋ยวคุณหนูก็คงจะไปเช่าห้องอื่นอยู่ก็ได้นี่ครับหรือไม่ก็อาจจะแบบจ้างหมอผีหรือว่าอะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้ยคิดมากไปได้ไอ้ลูกชายของฉันน่ะมันออกจากบ้านไปเอาเงินติดตัวไปไม่เท่าไหร่ฉันคำนวณดูแล้วแค่มันไปเช่าห้องนั้นอยู่อ่ะสามเดือนมันก็หมดแล้วเพราะอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่อยากอยู่ห้องห้องนั้นมีทางเดียวที่มันจะมีที่อยู่นั่นก็คือกลับมาหาฉันที่บ้าน
เออเข้าใจแล้วครับ
ถ้างั้นก็รีบไปทำซะ
เห็นไหมเรา ฉันบอกแกแล้วว่ามีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆอย่าไปแกล้งเขามากเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบเอา
ใช่ครับลูกพี่รู้อย่างนี้ผมย้อนเวลาไม่ได้ผมจีบเขาแบบคนปกติดีกว่าไม่เห็นต้องไปแกล้งกันไปแกล้งกันมาสุดท้ายก็ไม่ได้บอกความในใจเขาอยู่ดี แถมเขายังมาเกลียดผมแล้วด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละ จะถามอะไรคิดดีๆก่อนเว้ย ไม่งั้นนะเราจะมาเสียใจทีหลัง
นี่รุ่นพี่ร้องไห้รุ่นพี่ก็คงมีเรื่องไม่สบายใจมาใช่ไหมครับเนี่ย ทะเลาะกับแฟนมาเหรอครับรุ่นพี่
ฉันคงจะเลิกกับเขาแล้วว่ะ
อ่าเออทำไมล่ะครับรุ่นพี่
ฉันพยายามแล้วนะฉันพยายามเพื่อเธอพยายามอดทนทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ของพวกเราแต่บางทีอะ ฉันก็อึดอัดจนเกินไป ฉันน่ะ ทนไม่ไหวอีกแล้วไอ้เอ
โอ้ รุ่นพี่ ไม่เป็นไรนะครับ
แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะฉันโตแล้วเว้ยแกเป็นห่วงเรื่องของตัวเองเหอะทั้งๆที่แก ทำงานเก็บเงินตั้งแต่ปีหนึ่งเช่าห้องอยู่คนเดียวเก็บเงินเก็บเงินมาเรื่อยๆจนซื้อบ้านหลังนี้ได้แต่แกพอเจอรูมเมทคนนั้นแกก็ไม่ยอมย้ายออกจากห้องยังอยากอยู่กับเขาต่อแต่ตอนเนี้ยคนที่แกชอบคนนั้นเขาเกลียดแกแล้วด้วยแกเครียดเรื่องตัวเองดิ
<laughs> ผมก็เครียดครับแต่ผมก็เสียใจแทนรุ่นพี่นี่ครับคบกันมาตั้งนานแต่วันนี้ดันมาเลิกกันซะงั้นนะครับรุ่นพี่
เออ พูดทำไมวะ
<laughs>